สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอดวงพร
ค่ะ
ทั้งสวย ทั้งเก่ง
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
มีความสามารถ เราเองก็เจอกันก็น่าจะ
ค่ะ
2-3 เดือนได้ ที่ผมได้เข้ามาปรึกษาสงสัยจริงๆนะฮะเพราะว่าก่อนเนี่ยที่ผมจะเข้ามาหาคุณหมอเนี่ย ผมเองก็คือว่าจะไป search อินเทอร์เน็ตมานะฮะไป search ในเน็ตมาอะไรเงี้ย เขาเองก็บอกมากันว่า ไม่สามารถที่จะแก้สายตายาวได้ ผมเองก็เฮ้ยแล้วมันแก้กันไม่ได้เหรอ คือด้วยวัยที่มันขึ้นมาเยอะ 40 up อย่างเงี้ยหมอ พอผมเนี่ย จะต้องมาอ่านหนังสือเอาแล้วก็ต้องใส่แว่น พอผมจะขับรถก็ต้องถอดแว่นออก มันอยู่เงี้ย อย่างเงี้ย ขึ้นขึ้นลงขึ้นลง น่าเบื่อ ก็เลยตัดสินใจมาพบกับคุณหมอในวันนี้ คุณหมอช่วยชี้แจงหน่อยอันนี้ผมงงจริงๆนะ
ก็ต้องอธิบายว่าสายตายาวอะค่ะมันจะมี2รูปแบบมันจะมีเป็น
ครับ อืม
ยาวโดยกำเนิดกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยาวตามวัย
คุณหมอ อืม
ทีนี้เนี่ยกลุ่มที่มักจะแก้ด้วยเลสิกไม่ได้เนี่ยคือกลุ่มที่เป็นยาวตามวัยเพราะอะไรเพราะว่ากลไกการเกิดยาวตามวัยเนี่ยมันเกิดจากการที่เลนตากับกล้ามเนื้อที่ขึงเลนนะคะมันไม่ยืดหยุ่นเพื่อเพ่งมองใกล้ได้เท่าเดิม
ครับคุณหมอดวงพร
เนาะทีนี้พอยาวตามวัยเนี่ยมันจะคือค่าสายตาบวกเครื่องเลเซอร์เนี่ยสามารถยิงแก้ไขสายตาสั้นที่เป็นค่าลบได้สายตาเอียงได้สายตายาวโดยกำเนิดที่เป็นค่าบวกเนี่ยยิงได้ทีนี้ยาวตามวัยก็เป็นค่าบวกเช่นกันนะคะจริงๆเลเซอร์เนี่ยก็สามารถยิงค่าบวกได้ตามที่หมอเซตเลเซอร์ไปเนี่ยแหละนะคะแต่ถ้ากลุ่มที่มีเฉพาะยาวตามวัยถ้าหมอยิงเลเซอร์แก้ค่าสายตาบวกไปเนี่ยคนไข้ที่สายตายาวตามวัยเนี่ยโอเคเขาจะมองใกล้ชัดเพราะว่าหมอยิงแก้บวกไปแล้ว
อือฮึ อือฮึ อ่าใช่ใช่
นะคะ แต่มองไกลเนี่ยเขาก็จะเหมือนกลับอะค่ะกลายเป็นคนสายตาสั้นคือมีค่าลบเวลามองไกลแทนเพราะว่าตัวเลเซอร์ไม่ได้เข้าไปแก้ไขที่กล้ามเนื้อตาที่ตัวการเพ่ง
ครับคุณหมอ
เนาะทีนี้กลับมาที่กรณีของคุณตั๊กทำไมทำได้ของคุณตั๊กเนี่ย
อ่า
มันจะมีทั้งค่าสายตายาวที่เป็นจากหลังการทำเลสิกไปนานมากแล้วคือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของลูกตาทำให้จุดโฟกัสอะค่ะมันไม่ตกตรงพอดีที่จอประสาทตาดังนั้นกลุ่มนี้เลสิกก็เลยทำได้ทีนี้บวกกับคุณตั๊กเองเนี่ยมียาวตามวัยด้วยนะคะเวลาวัดเนี่ยหมอก็จะต้องวัดเอาให้มัน
อืม โอเค อ่า
balance แหละนะคะก็จะมีบางกลุ่มแบบคุณตั๊กนี่แหละที่พอวัดไปแล้วเนี่ยสามารถมองใกล้ก็ พอได้ดีกว่าเดิมแล้วก็มองไกลก็ได้ด้วยก็เลยเป็นกลุ่มที่ทำได้ดังนั้นเวลาถ้าคนไข้มียาวตามวัยหรือมียาวมีสั้นเนี่ยหมอก็แนะนำว่าคือต้องมาตรวจกันก่อนคือต้องลองวัดเนี่ยแหละถึงจะรู้ว่าเราอะแก้ได้ด้วยเลสิกได้หรือเปล่า
อ่า ดีขึ้น สรุปสั้นๆก็คือว่าถ้าเกิดเราพบกับปัญหาสายตายาว เราเองก็สามารถที่จะมาแก้สายตายาวได้ แต่คือสุดท้ายจริงๆถ้าเกิดจะให้ชัวร์จริงๆนะฮะ ก็ควรที่จะมาปรึกษาแพทย์ ผมก็ต้องมาพูดคุยกันก่อนว่าเฮ้ยคุณถ้าเกิดผมเนี่ยแก้สายตายาวไปแล้วคุณเนี่ยจะรับกับค่าสายตาใหม่ได้หรือเปล่าผมก็คืออาจจะใส่มาเป็นแว่นนะฮะแว่นแล้วก็จะดึงออกดึงเข้าดึงออกจนเรารู้แล้วว่าสายตานี้เรา happy ผมก็เลยตัดสินใจมาทำในวันนี้
วันนี้ก็จะมาแก้ไขสายตาด้วยเทคนิคด้วยวิธีการ Trans PRK ก็คือเป็นการเลเซอร์แก้ไขสายตาค่ะ โดยที่ ของคุณตาเนี่ยเคยทำเลสิกมาแล้วนะคะ ก็จะมี แผลเดิมอยู่แต่แทบจะมองไม่เห็นแล้วแหละทีนี้เทคนิคด้วย
ครับ
Trans PRK เนี่ยเราก็จะไม่ได้ไปยุ่งกับแผลเดิมเลยนะคะ
อืม
ตัวเลเซอร์เองเนี่ยมันจะเรียกว่า excimer laser เป็นเลเซอร์เย็น ซึ่งมันก็จะยิงลงไปแล้วก็ขัดผิวกระจกตาชั้นบนนะคะที่เปรียบเสมือนชั้นหนังกำพร้าเนาะแล้วหลังจากนั้นตัว
อืม อืม
excimer laser เนี่ยมันก็จะยิงต่อเนื่องเป็น step เดียวกันไปเลย
อืม
แล้วก็เหมือนกลึงกระจกตาค่ะที่มันมีค่าสายตาเนี่ยให้กลับมาเป็นศูนย์เนาะก็คือเหมือนกลึงกระจกตาตามค่าสายตาเนี่ย
ครับ อืม อืม
โดยที่เราไม่ได้ต้องมีใช้เครื่องมืออะไรไป แตะต้องที่ดวงตาเลยค่ะก็คือเป็นการเลเซอร์ step เดียวเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมสนใจหรือเบื่อต้องมาใส่แว่นตาอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมมาปรึกษาแพทย์กันก่อนนะครับบอกเลยนะครับว่าผมมั่นใจที่นี่ <laughs> เพราะว่าเคยมาทำแล้วผมเคยมาแก้สายตาสั้นแล้วครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่2กับการที่ผมมาแก้สายตายาวเรียกได้ว่ายาวตามวัยนะครับโอเคไปงั้นเดี๋ยวผมทำปุ๊บผมก็จะไปทำเลสิกแล้วนะจ๊ะแต่พอทำเสร็จยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันใหม่รักนะจ๊ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็นะฮะเลเซอร์กันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการแก้สายตายาวบวกเอียงนิดหน่อยมั่นใจแล้วก็สบายใจหลังจากนี้ก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆครับรักทุกคนนะครับเดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันนะครับ